ขอบคุณนะคะ น้องแมวยิ้ม สงสัยต้องเอาเล่มใหม่ แมวยิ้มนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจดแมวยิ้มก่อน AEM พี่ถาก็คุณบูม สวัสดีค่ะ น้องแมวยิ้มพี่พรพิมลค่ะนะคะ ขอบคุณน้องแมวยิ้มนะคะ พี่ถาก็วันนี้ไม่ไลฟ์ค่ะ ฝนตกหนักนะคะพี่ถา ค่ะพี่ถา อุ้ยเปิดไฟอีกแล้ว <laughs> เปิดไฟอ่ะเปิดไฟเปิดไฟ จะได้มองเห็นสับปะรดชัดๆนะคะ แมวยิ้มก็พี่ถาปณีค่ะพี่ถาปณีก็น้องแมวจ้า คุณวารีขอบคุณนะคะ คุณวารี วันนี้เหงาจังพี่มน <laughs> ทำไมเหงา <laughs> ทำไมเหงาคะน้องคนงามไม่มาใช่ไหม น้องคนงามไม่มาสาวพิษณุโลกไม่มาใช่ไหมเลยเหงา น้องแมวยิ้มกับพี่อ้ำกิติคุณ สวัสดีค่ะ น้องพี่ถากับน้องวารี สวัสดีค่ะ น้องตัวเล็กก็ดีจ้าวารีนะคะ พี่พรประสานก็หัวใจกอดกอด พี่พรประสานก็ทัปนีสวัสดีครับ ภูแลไหมคะนะคะ น้องแมวยิ้มบอกว่าภูแลไหมคะ ใช่ค่ะ ภูแลค่ะสับปะรดภูแลนะคะ ลูกเล็กๆนะคะ ลูกเล็กๆกรอบๆนะคะกรอบๆยังไม่ได้ทำพริกเกลือนะคะ เดี๋ยวพอลงไลฟ์แล้วจะทำพริกเกลือ <laughs> ทำพริกเกลือจิ้มจิ้ม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุก love เลยนะคะ ขอบคุณแมวยิ้มนะ แมวยิ้มไลฟ์ตอนกี่โมงคะแมวยิ้ม ช่วงเช้า ช่วงเช้าหรือเปล่าคะไม่แน่ใจเนาะ ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเอ่ย ไม่ได้ไปนานนะคะ ไม่ได้ไป <laughs> ไม่ได้ไปหลายวันเลยลืมเลยนะคะว่าไลฟ์ช่วงไหน พี่ถาก็กอดกอดนะคะ ขอบคุณพี่ถานะคะที่มาส่งกำลังใจนะคะ อ๋อ ทุ่มหนึ่งนะคะ โอเค ทุ่มหนึ่งเนาะ ทุ่มหนึ่งก็พร้อมกับน้องอ้ำเลย พร้อมกับน้องอ้ำ <laughs> ขอบคุณนะคะ แมวยิ้ม ขอบคุณพี่ถาค่ะ พี่ถา พี่ถาฝนตกหนักพี่ถาลงก็ได้นะคะพี่ถา ถ้าฝนตกหนักลงเลยค่ะพี่ถา เมื่อตอนประมาณบ่ายสองก็ฝนตกหนักเหมือนกันนะคะที่นี่ ฝนตกหนักกำลังดูไลฟ์พี่พรไพศาลอยู่เนาะฝนตกฟ้าร้องนะคะ ฝนตกฟ้าร้องก็เลยต้องรีบลงนะคะ ปิดโทรศัพท์ไว้ คือปิดคือหมายความว่าไม่ได้ไปหาใครเลยนะคะ ช่วงที่ฝนตก ไม่ได้ไปหาใครเลยพักโทรศัพท์เลือไปเลยนะคะ แม่วาก็หัวใจพระหัวใจกอดกอด แม่วาก็สวัสดี สวัสดีจ้าพี่ถา แม่วาก็หัวใจกอดกอดขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่วา แม่วาพักผ่อนได้เลยแม่วา แม่วาไม่ค่อยสบายเนาะ พักผ่อนนะคะ อย่านอนดึกนะคะ นางอ้ำก็ทักทายแม่วาเลิฟๆนางอ้ำก็ส่งดอกไม้ น้องแมวยิ้มก็แม่วาพากิน สวัสดีค่ะ